เรื่องของการสร้าง สันติสุขสร้างสันติภาพในพื้นที่เนี่ยนะฮะ มีข้อเสนอออกมาด้วยเหมือนกันแหละว่าหมายถึงว่ากลุ่มชาวพุทธเองก็บอกว่าในเมื่อ พูดคุยสันติภาพพูดคุยสันติสุขกันไปปี2ปีแล้วเนี่ยความรุนแรงก็ยังเหมือนเดิมเพราะงั้นก็ควรจะยกเลิกไปเลยการพูดคุยเพื่อสันติสุขเนี่ย อันนี้เป็นข้อเสนอเหรอฮะหรือเห็นด้วยกันส่วนใหญ่ไหมครับว่าควรจะยกเลิกเวทีการพูดคุยเพื่อสันติสุข
จริงๆอันนี้มันเป็นข้อเสนอของเขาด้วยเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ให้ยกเลิกการพูดคุย
อืม
นะครับเพราะว่าถึงจะพูดคุยยังไงเนี่ยมันก็ยังมีเหตุ แล้วไม่รู้จะคุยไปทำไม
อืม อืม
นะครับแต่ว่าในส่วนของเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพซึ่งทำงานด้านนี้เนี่ยเดินหน้าไปพอสมควรแล้ว
ครับ
เรา ก็พอที่จะมีความเข้าใจได้เหมือนกันว่าในกลุ่มของ องค์กร ของมาลานะครับพูดกันง่ายๆว่ากลุ่มองค์กรของมาลาเองเนี่ยเขาก็คงไม่สามารถที่จะควบคุม กองกำลังในพื้นที่ได้หมด ได้ ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน กลุ่มกองกำลังในพื้นที่เองเนี่ยหรือกลุ่มของมาลาหรือองค์กรร่วมต่างๆก็ดีเนี่ยมันก็จะมีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยกับการพูดคุยกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับ ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยแม้แต่ รัฐเอง นะครับรัฐเองผมว่า มันมีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกิดหรือในเรื่องของคนที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ คนที่เห็นด้วยหรือคนที่สนใจในเรื่องของการพูดคุยหรือคนที่ทำงานในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยผมว่ามีโจทย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ คุณจะทำยังไงให้คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยกลับมาหนุนในเรื่องของการพูดคุย ในส่วนของมาลาเองเนี่ยผมก็คิดว่า องค์กรร่วมของเขาเนี่ย มันก็เป็นการบ้านของคุณด้วยเหมือนกันที่จะทำยังไงให้กลุ่มที่ถืออาวุธอยู่เนี่ย วางอาวุธแล้วว่า มาสนใจในเรื่องของการพูดคุย ผมว่าประเด็นแบบนี้ น่าศึกษาและน่าสนใจมากนะครับ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนพูดส่วนใหญ่ยังเห็นว่าควรจะมีการพูดคุยอยู่ต่อไปไหมครับ
ผมเชื่อว่า เขายังเห็น
อืม
ถึงกระบวนการสันติภาพ
อืม
นะครับ
อืม
เขาก็ ยังคงอยากให้พื้นที่ ใน3จังหวัดเนี่ยสงบ
อืม
นะครับสงบเลยนะครับไม่ใช่ใช้กำลังกดทับให้สงบ
อืม อืม
ครับ
ครับ
คิดว่าถ้าใช้กำลังกดทับเพื่อให้มันสงบเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็จะปะทุกันขึ้นมาอีก
อืม
นะครับแต่ใช้วิธีการพูดคุยใช้วิธีการทำความเข้าใจ นะครับเมื่อทั้งสองฝ่าย มีความเข้าใจเนี่ย ผมว่า การพัฒนาบ้าน การดูแลบ้านของตัวเองเนี่ย
อืม
มันจะดียิ่งขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ ชาวพุทธมีข้อเสนอไหมครับว่าถ้าเกิดพูดคุยกันแบบที่เป็นอยู่เนี่ยมันดูเหมือนว่ามันไม่ได้ผลน่ะทีนี้พูดคุยกันยังไงฮะถึงจะเป็นการนำไปสู่การสร้างสันติภาพจริงๆและก็นำไปสู่การพัฒนาจริงๆครับ
เรื่องนี้เนี่ยประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคิดว่ายังไม่มีการคุยกัน
อืม
ครับแต่ว่า บางคนที่ทำงาน ด้านนี้ คนในเครือข่าย เองเนี่ยเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพเองเนี่ย ก็เริ่มทำงานที่จะหนุนเสริม
อืม
สร้างบรรยากาศให้เหมาะแก่การพูดคุยมีการลงพื้นที่นะครับมีการลงพื้นที่สร้างความเข้าใจ
อืม
พื้นที่ไหนที่พี่น้องพุทธมุสลิมเขาอยู่กันได้ปกติเราก็ลงไปเยี่ยมให้กำลังใจ
อืมอืม
แต่ถ้าพื้นที่ไหนเนี่ยมีความขัดแย้งมีอะไรเงี้ยเราก็คงต้องคุยเฉพาะกลุ่มพุทธก่อนเพราะว่า
ครับ
คนพุทธถ้าเกิดมีความไม่สบายใจเนี่ยจะให้ไปคุยเต็มที่ต่อหน้าพี่น้องมุสลิมเนี่ยไม่คุยแน่นอน
อ๋อครับ
นะครับ
มันมีความกลัวอะไรอยู่ด้วยใช่ไหมหรือยังไงอ๋อ
แน่นอน ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดคุยอะไรออกไปเนี่ยเขาจะตกอยู่
อืม
ในอันตรายหรือเปล่า
อืมครับ
นะครับ
ทีนี้
ซึ่งจริงๆผมมองว่า ตอนนี้เนี่ยภายในพื้นที่3จังหวัดเองเนี่ย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในยะลาเนี่ยนะครับ
อืม
ในยะลาเนี่ยผมมองถึงบรรยากาศที่หนุนเสริมต่อการพูดคุยค่อนข้างสูง
อืม
นะครับเพราะตัวนายกเทศมนตรีเองก็พยายามที่จะพัฒนา
อืม
พยายามที่จะทำให้คน มายะลาให้เยอะนะครับมีไฟติดไฟติดนู่นติดนี่ เด็กเยาวชนคนในยะลาก็มาถ่ายรูปถ่ายรูป ถามว่าถ่ายรูปถ่ายไปทำไมถ่ายรูปส่งทางไลน์ถ่ายรูปแชร์กันใน Facebook ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน ก็แชร์กันไปเป็นวงกว้างนะครับมันก็จะเห็นยะลาเนี่ย มีสภาพที่ดีเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นสิ่งที่ หนุนเสริม นะครับในเรื่องของการพูดคุยได้เยอะ ครับ
รูปแบบหรือว่ากระบวนการการพูดคุยทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้มีตัวแทนหรือเครือข่ายชาวพุทธไปนั่งอยู่ ในเวทีการพูดคุยเพื่อสันติสุขใช่ไหมฮะยังไม่มีตัวแทนของไม่มี
ไม่ ครับคือผมมองว่าในเรื่องของการพูดคุยเนี่ย ภาคประชาสังคม หรือชาวบ้านแบบเราเนี่ยผมว่า คงไม่ถึงกับขนาดที่ ร่วมโต๊ะ
อืม
นะครับแต่ภาคประชาสังคมอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะภาคประชาสังคมอาจจะมีส่วนในเรื่องของการสังเกตการณ์
อืม
นะครับหรืออาจจะมีส่วนในเรื่องของการหนุนเสริม
อืม
ไปคุยอะไรกันเอามาลงในพื้นที่คุยกับชาวบ้าน
อืมครับ ครับ
นะครับเพราะว่ามันสามารถ คุยกับชาวบ้านได้มากกว่ากับเจ้าได้มากกว่าที่เจ้าหน้าที่จะลงไปคุย
ใช่ครับอืม
เป็นตัวกลางได้
อืมอืมครับไกลของรัฐควรจะมีบทบาทแค่ไหนในกระบวนการคือให้ชาวบ้านพูดคุยกันอย่างรู้สึกว่าปลอดภัยแต่ว่ารัฐละฮะรัฐควรจะเป็นผู้เข้ามากำหนดอะไรไหมฮะหรือว่าแค่สร้างให้บรรยากาศปลอดภัยพอแล้วก็รัฐก็ถอยห่างออกไปอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ใช่ คือผมมองถึงว่ารัฐเนี่ย รัฐต้องทำตัวเป็นพี่เลี้ยงนะ
อืม
ไม่ใช่รัฐทำตัวเป็นคน ออกคำสั่ง
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าต้องการให้มีการหนุนเสริมในเรื่องของการพูดคุย
อืม
นะครับรัฐอาจ จะเสริมให้ชาวบ้านเมื่อชาวบ้านต้องการ
อืม
บางพื้นที่เนี่ยชาวบ้านก็อาจจะ อยากจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยแต่ชาวบ้านไม่มีงบประมาณอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม ครับ
รัฐก็ควรที่จะหนุนเสริม
อืม
นะ
อืม
ส่วนภาคประชาสังคมเนี่ย คอยประสานคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับชาวบ้านเพราะภาคประชาสังคมเนี่ยคิดว่า เราสามารถคุยกับชาวบ้านได้อย่างสนิทใจมากกว่า
อืม
นะครับเราสามารถเชื่อมกับชาวบ้านได้มากกว่า
ครับ อืมครับ
ครับแต่ อันเนี้ยเราต้องไม่ลืมว่า ในการหนุนเสริม ในบางกิจกรรมในบางเรื่องเนี่ยของพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ต้องการใช้งบประมาณของรัฐนะ เขาก็อาจจะมีเงินอะไรอะที่เขาใช้กันเงินที่เขาเรียอะไรเงินที่เขา
อืม
ช่วยกันเนี่ย ไอ้นั้นมันก็จำเป็นบางที รัฐด้วยคิดว่าหวังดีเอาเงินไปให้เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องอื่นด้วยเหมือนกัน
อืมใช่ครับครับ อย่างเรื่องของกลับมาสู่การใช้มาตรา 44 ในการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกที ชาวพุทธเองพอเสนอไปแล้วเนี่ยฮะทางรัฐบาลก็ไม่ตอบรับเรื่องนี้แล้วก็อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่าในมุมของชาวพุทธก็มองว่าการที่รัฐบาลไม่ตอบรับ
ครับ อืม
ในการที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคใต้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้มากขึ้นเนี่ยฮะ อันนี้ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลหรือ ทหารเองก็พยายามที่จะประคองให้เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยมีต่อไปเรื่อยๆเพราะจะได้กินงบประมาณไปได้เรื่อยจะได้มีช่องทางในการที่จะทุจริตในโครงการหรือในการใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาภาคใต้ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นความเชื่อของคนพุทธส่วนใหญ่ไหมครับ
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับคือไอ้นี้เนี่ย
หรืออืม
เขาก็คุยกันในวงกว้างกันนะครับ
อืม
แต่ว่าผมก็มองว่าอืม เราเองเนี่ย ก็คงต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยเหมือนกัน
ครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ย ยังไงล่ะเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยคุณก็ต้องสร้างความกระจ่างให้กับชาวบ้านด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเหตุผลยังไงครับเหตุผลเพราะว่า งบประมาณมันเพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่ครับ
นะครับงบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปีเหตุการณ์มันก็ยังเกิดขึ้นทุกปี ผมคิดว่ารัฐไม่สมควรที่จะไปโกรธหรือไม่พอใจชาวบ้านนะในเรื่องแบบนี้
อืม อืม
ถูกไหมครับทุกคนสามารถมองได้ทุกคนสามารถมองเห็นในเรื่องของเหตุการณ์ในเรื่องของการใช้งบประมาณ
ครับ อืม
นะครับ
อืม
สิ่งที่จำเป็นผมว่า รัฐคงต้องทำการบ้านในเรื่องนี้เยอะทีเดียวที่จะให้คนในพื้นที่เข้าใจในเรื่องของงบประมาณที่รัฐเอามาทำ
อืม อืมครับ
อืม ใช่
อันนั้นคือในส่วนของเหตุการณ์ในภาคใต้ที่ถ้ามองในแง่ของพุทธศาสนาโดยรวมนะฮะในฐานะที่เป็น
ครับ ครับ
เครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับที่รัฐบาลใช้มาตรา 44 กับวัดพระธรรมกายครับ
อืม ผมว่าประเด็นคือ คำถามเนี้ย
อืม
มันถามกับคนที่ นิยมธรรมกายหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อืม
คือถ้าถามกับคนที่ไม่นิยมธรรมกายเนี่ยเขา
อืม
ก็ฟันธงว่าสมควรที่จะต้องใช้
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แต่ผมซึ่งไม่นิยมธรรมกายเหมือนกัน
ครับ
ก็จะมีคำตอบว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ จำเป็นถึงกับที่จะต้องใช้มาตรา 44
อืม
ครับผมไม่ได้ซีเรียสกับวัดธรรมกาย
อืม
เพราะวัดก็คือวัด
อืม
นะครับ แต่ผมคิดว่า ทาง อะไรนะ ทางท่านธัมมชโยเองเนี่ย ผมซีเรียสตรงนั้นมากกว่า
อืม
ว่า ทำไมท่านถึงไม่ออกมา
อืม
ถูกไหม มันจึงเกิดการบังคับใช้ มาตรา 44 ซึ่งหลายคนก็อาจ
ครับ
จะสะใจนะ
อืม
หลายคนก็สะใจ หลายคนที่ไม่เคยเข้าไปเลยเนี่ยเมื่อดูทางสื่อทางอะไรเงี้ย ผมก็มองว่าเขาก็ต้องตะลึงซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าสื่อ ที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันเป็นช่องยังไงอะไรยังไง
อืมครับ
ครับแต่ถ้าสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า คนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะปฏิเสธในเรื่องของธรรมกายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้
อืม อืม
นะ
ครับ
ติดประเด็นนิดนึงว่าถ้าท่านธัมมชโยออกมาสู้คดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะดี
อืมครับ ครับแต่ว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยให้การสนับสนุนช่วยเหลือชาวพุทธในภาคใต้เยอะอยู่นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ทำให้ ชาวพุทธในภาคใต้มีความพออกพอใจกับวัดพระธรรมกายหรือแม้แต่ตัวเจ้าอาวาสแหละฮะ
อืมคือผมมองว่าใน3จังหวัดเนี่ยที่ทางวัดธรรมกายลงมา ช่วยนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของพระในพื้นที่นะครับในเรื่องของมีกฐินลงมาหรือในเรื่องของมีการอะไรมอบปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มากกว่าครับ
อ๋อ อืม ครับ อืม
ในส่วนของพระซึ่ง เท่าที่ผมคุยกับพระเองเนี่ยทางพระในพื้นที่เองก็บอกว่า ถ้าธรรมกายไม่ลงมาช่วยเนี่ยก็คงจะลำบากซึ่งในยุค แรกๆเนี่ย ท่านก็บอกว่าทางมหาเถรสมาคมเองเนี่ยก็ไม่เห็นจะลงมาช่วยอะไร
อืม
อันนี้มันเป็นข้อย้อนแย้งกันนะครับ พอผมไปคุยกับพระอีกรูปซึ่งเป็นระดับท่านเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยท่านก็จะบอกว่ามหาเถรสมาคมก็ช่วยไม่ใช่ไม่ช่วย
อืม
นะครับ แต่ภาพที่เราเห็นก็คือ วัดธรรมกายลงมาช่วยพระในพื้นที่
อืม อืม
ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับอาจจะรวมไปถึงครูด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของมอบเงินมอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยคนที่ไม่นิยมธรรมกายเนี่ยเขาก็เฉยๆนะสำหรับ
อืม
ในพื้นที่3จังหวัดเขาก็เฉยๆแต่ถ้าให้ไปร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยเขาไม่ไป
อืมชาติเองเนี่ย คิดอย่างไรกับตัวพระธัมมชโยครับ
ครับ ผมคิดว่าในส่วนของพระธัมมชโยเนี่ย ผมมองว่าตามที่ผมตามข่าวนะครับเราก็ดูอ่านกันทางสื่อนี่แหละ
อืม
ก็ มีประเด็นค่อนข้างเยอะซึ่งผมคิดว่าในประเด็นในเรื่องของเงินก็ดีหรือที่มีข่าวอะไรสีกาบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับหรือบางทีที่ผมเปิด
อืม อืม
ดูใน YouTube บ้างที่ท่านบอกว่า อะไรนะ สตีฟ จ็อบส์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
ซึ่งผมดูแล้วผมว่าก็แปลกดีเหมือนกันที่พระออกมาแนวนี้
อืม
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่า พระ ไม่น่าจะออกมาในแนวนี้ได้
อืม
นะครับ อาทิเช่น ในเรื่องของการทำบุญเยอะ ทำบุญเยอะจะได้บุญเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่
ครับ
อะไรอ่ะเขาเรียก ไม่ชอบเท่าไหร่
อืมครับคือหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดมามอบตัวเนี่ยโอกาสที่จะจับสึกก็สูงใช่ไหมฮะโอกาสที่จะได้รับการประกันตัวก็อาจจะน้อยกระบวนการยุติธรรมมันถูกตัดสินไปแล้วว่าเขาผิดเพราะงั้น
ครับ
มันไม่มีความยุติธรรมเหลืออยู่เลยสำหรับเขาเองที่จะออกมามอบตัวมองอย่างไรกับกระบวนการยุติธรรมที่รอดำเนินการอยู่กับวัดกับ
ครับ ครับ
เจ้าวาดวัดพระธรรมกายครับ
ผมคิดว่า กระบวนการยุติธรรม บ้านเรามันไม่แย่ ถึงขนาดนั้นมั้งครับ
อืม
นะครับผมคิดว่าในเรื่องของ พระธัมมชโยเองเนี่ยซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนี่ยผมว่าหนึ่งละโอเคมันอาจจะมีประเด็นของอาจจะถูกจับสึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าในประเด็นของกระบวนการยุติธรรมเองเนี่ยผมคิดว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ยน่าจะคอยตรวจสอบได้ นะครับผมไม่มองไม่เห็นว่า จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากแล้วก็มีเป็นทนายความแล้วก็เป็น
อืม
คือ ยังไงอะ ใหญ่ๆโตๆเยอะนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น
อืม
ในเรื่องการเข้ามอบตัวเลยถือว่ามันน่าจะเป็นไปได้
อืม
แล้วในเรื่องของไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยผมคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม ครับ
ครับ
ครับ กระบวนการใช้กฎหมายในพื้นที่ภาคใต้เราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไหมครับว่าให้ความเป็นธรรมกับคนในพื้นที่
ครับ
ได้ดีอันนี้คือที่ยกมาเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าลักษณะของการใช้อำนาจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งคนในภาคใต้เจอบ่อยเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอยู่ไหมครับ
ครับ ครับ ภายในพื้นที่เองเนี่ย คนพุทธเนี่ย เขาจะไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมก็ตรงที่ว่า จับมาแล้วปล่อย
อืม <chuckles> ครับ
ถูกไหมครับ เขาจะไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมตรงที่ว่าเมื่อจับมาแล้วพอมีนักสิทธิ์ลงมาในพื้นที่ก็ต้องปล่อย
อืม อืม
นะครับ ตรงนี้ ข้อจำกัดตรงนี้ที่คนพุทธเองไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะครับส่วนพี่น้องมุสลิมเนี่ยผมคิดว่า เขาก็อาจจะไม่เชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมในลักษณะที่ว่า
อืม
อยู่ดีๆโดนจับ
อืม
ใช่ไหมครับ เขาอาจจะคิดว่า ลูกหรือสามีตัวเอง ทำไร่ทำนาอยู่ดีๆก็โดนจับก็โดนมีหมายหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่า ทางพี่น้องมุสลิมเองเขาก็คงคิดว่าในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขา
อืม
นะครับแต่ว่าด้วยสาเหตุอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะมีหมายหรือไม่มีหมายหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม
นะครับ
แสดงว่าความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมระหว่าง ในพื้นที่ภาคใต้ระหว่างคนพุทธกับคนมุสลิมมองต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะ
มองต่างกันครับ
อย่างสิ้นเชิงอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่น่าสนใจทีนี้ในฐานะที่เป็นเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพมองกรณีธรรมกายเนี่ยแก้ปัญหาอย่างไรครับทางออกของมันจะเป็นอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรถึงจะนำไปสู่
ใช่ครับ
การสร้างสันติภาพอย่างแท้จริงครับ
ผมคิดว่า เหมือนที่คุยไปเมื่อกี้ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันเท่ากับว่า พระธัมมชโยเองเนี่ย หายตัวนะ
อืม
เราไม่รู้ว่าท่านยังอยู่หรือท่านไม่อยู่หรืออะไรยังไง ผมมองว่า ถ้าเกิดท่านออกมาแสดงตัวเนี่ยแล
อืม้
วต่อสู้กันในทางคดีนะ
อืม
ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ จะออกมาดีมาก
อืม
นะครับ ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่า คนส่วนใหญ่ที่ไม่นิยมธรรมกายเนี่ยเขา ไม่ได้ จ้องมองแต่พระธัมมชโยเขาจับจ้องมองไปถึงองค์คาพยพของธรรมกาย
อืม
ถูกไหมครับเขามองไปถึง เนี่ยอย่างเช่นที่ยะลาเนี่ย พระสนิทวงศ์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
มีการตรวจสอบกันว่า เรียนที่ไหน
อืม
เรียนม.1 ที่ไหนบ้านอยู่แถวไหน นั่น
อืม
คือคนที่ไม่นิยมธรรมกายเขาตรวจสอบกันขนาดนั้น
แต่ว่าจริงๆพระสนิทวงศ์นี่เป็นคนยะลาไหมครับ
ตามข่าวบอกว่าเป็นคนยะลานะครับเห็นมีการแชร์รูปตอนเรียนม.1 โรงเรียนประจำจังหวัดยะลา
อ่าฮะ อืม อ่า
ครับ
ครับ
เนี่ย
โอเค
ผมว่ามัน
ครับ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่นิยมธรรมกายเลยเนี่ยเขา เหมือนกับว่าพอรู้ว่าพระสนิทวงศ์ อยู่ยะลาหรืออะไรเงี้ยมันมีกันถึงกับเช็คที่อยู่กัน
อือฮึ
อยู่ถนนอะไรบ้าน มีต้นไม้แบบไหนอะไรเงี้ยมีเช็คกันอย่างนี้เลยครับ
แล้วจะเจอไหมฮะ
ในพื้นที่
มีหลักฐานว่าอยู่จริงไหมฮะ
คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า เขาตามกันไปถึงบ้านหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่าในการคุยกันเวลาเจอทักทายกันหรืออะไรกันเนี่ยถ้ามีการคุยเรื่องธรรมกายเนี่ยก็จะมีการคุยเรื่องนี้แหละครับ
อือฮึ
ว่าวันนี้เฮ้ยเด็กยะลา บ้านมันอยู่ตรงแยกนั้นแยกนี้อะไรเงี้ยนะครับหรือ
พอมีประเด็นนี้ขึ้นมาก็ทำให้คนที่ไม่ชอบธรรมกายเกิดปฏิกิริยาอย่างไรฮะ
ใช่คือ ยังไงครับถ้าพูดแบบภาษา
อือฮึ
บ้านๆก็คืออย่าไปยุ่งกับมัน
อ๋อ ครับอ่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนยะลาด้วยกัน
<laughs> อย่างนี้แหละครับ ใช่ใช่อย่าไปยุ่งกับมัน
อ๋อ อือฮึครับ
แล้วอาจจะอะไรอ่ะ จะมีในลักษณะของพระที่ หายากที่สุด ถ้าเราไม่รู้เราไม่ได้คิดอะไรมากเราก็คิดว่าเป็นพระเก่าแก่พระโบราณพระที่ไม่มีให้เราเช่าแล้วอะไรแล้วเนี่ย
อืม อือฮึ
พระที่หายากที่สุดก็คือพระธัมมชโย
อ๋อ <chuckles> อันนี้คือการพูดกันสนุกสนาน
<laughs> ที่เขาแซวกัน
โอเคครับแต่ว่าทางออกที่ดีก็ควรจะเป็นยังไงฮะในการแก้ปัญหาธรรมกาย
ใช่ครับ
ที่จะไม่นะเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดความสุ่มเสี่ยงในการใช้ความรุนแรงก็จะมีมากขึ้นนะฮะนับจากนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ถ้ารัฐบาลยังคงยืนยันที่จะเด็ดขาดแบบนี้ทางออกที่ควรจะเป็น ในมุมของคนพูดเองควรจะเป็นยังไงฮะ
ผมยังยืนยันในเรื่องของ พระธัมมชโยเองต้องออกมาปรากฏตัวแล้วก็ออกมาสู้คดี
อ๋อต้องออกมาครับมาตรา 44ยังคงใช้ต่อไหมครับ
มาตรา44เองเนี่ยผมคิดว่า พอถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องผ่อนนะ
อืม
เพราะถ้าไม่ผ่อนเนี่ยผมมองว่า มันถึงขั้นปะทะนะ
อืม
ผมคิดแบบนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า มีการ ผู้คนมันขึ้นไปเยอะ
อืม
นะครับ ทางใต้เองทางสามจังหวัดเองเนี่ยพระที่ท่านให้ความเคารพกับ ทางวัดธรรมกายเองเนี่ยท่านก็ขึ้นไปเยอะ นะครับแล้วมันบวกกับว่า ทำไมที เหตุการณ์ในสามจังหวัด ไม่ทำอะไรเด็ดขาดขนาดนี้ แล้วพอขึ้นไปถึงที่ธรรมกายเจอมาตรา44เนี่ย มันก็ทำให้แบบมีอารมณ์
อืม
นะครับมันเหมือนกับมีอารมณ์ร่วมมัน ทีกับธรรมกายใช้มาตรา44ทีกับเหตุการณ์3จังหวัดไม่ใช้
อืม อืม
พออารมณ์มันพาไปเนี่ย สติความคิดความอะไรมันก็ไม่มีหรอกครับ
อืม
ผมว่าต่อให้เป็นพระก็เหอะนะครับ
อืม
ในส่วนของมาตรา 44 นี่ ผมคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องผ่อนลงมาบ้าง ผ่อนลงมาบ้างเนี่ยมันบางทีเนี่ยมันอาจจะใช้แค่กฎหมายปกติปวิอาญาหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่บังคับใช้กันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
อืมอืม
มันมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลงมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองถึงพระธัมมชโยเองเนี่ยท่านก็ต้องปรากฏตัวด้วยเหมือนกันท่านก็พร้อมที่จะออกมาสู้ด้วยเหมือนกัน
อืม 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 อืม
นะครับผมมองว่าท่านไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องกลัวอะไรในเมื่อลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแยะ
อืม ครับ
คนนับถือท่านเยอะแยะ
อืมครับ